โอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเชฟคิลเลอร์สองห้าสองหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาเอ่อเล่นเกม Melon Playground กันนะครับ แล้วก็ ถ้าผู้ชมคิดว่ามันจะติดเหลืองไหมครับ ไม่ติดหรอก เพราะไอ้นี่คือแตงโมครับ แล้วมันคือน้ำแตงโม มันเหมือนจะเหมือนเลือดแต่มันไม่ใช่น้ำแตงโมนะครับ อืม จริงนะครับ ไม่ได้พูดเล่น มันคือน้ำแตงโม แต่ดูนะ นี่ครับ มันคือน้ำแตงโม น้ำแตงโมสดๆเลย ถ้าเรายังไม่เชื่อก็มาดูไอ้ฟักทองนี่ ก็จะโดนเหมือนกัน โอเค นี่เอาเลือดมันก็จะเป็นสีส้มนะครับ เพราะมันเป็นฟักทอง แล้วผมเกลียดฟักทอง ออกไป โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิว การทดลองสุดสุดแปลกของนักวิทยาศาสตร์สุดบ้าคลั่ง เอาละขอตัดตัดเข้าเข้าฉากเลยนะครับ โอ้แป๊บหนึ่งนะครับ ขอตัดคลิปก่อน ลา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 วันนี้ไปซื้อขนมร้านป้าแจ๋วดีกว่า ลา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  เออคุณเป็นใครล่ะครับ สวัสดีฉัน ฉันคือนายทหาร เอ้ย ไม่ใช่ ฉัน ฉันคือผู้ที่จะมาทดลองนาย เอ้ย ทดลองอะไรอะครับ ไม่รู้ แต่ตามมากับฉัน ฉันนี่แหละ ไม่ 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 ไม่หนีแล้ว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  เอออุ้ย ทางตัน เออ ชิป หายแล้ว ประตูโอ้ยเอ้ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ยทำไมฉันโดนตึง อุ้ย โอ้ย โอ้ยใครตึงฉันเนี่ย ฉันเองแหละ คุณทำแบบนี้ทำไม พวกเราต้องการ ต้องการทดสอบวัคซีนรุ่นใหม่ที่พวกเราต้องการน่ะ เอาละ คุณเตรียมตัวไหมครับ
ดูดวงจากลายมือง่ายๆในแอป The One กดที่ไอคอนนี้
เข้าโฆษณาก่อน
กดปุ่มทำนายดวง
คุณน่าจะพร้อมนะครับ ไม่พร้อมเว้ย ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอ่ะ เอ้ย ไม่ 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 เอ้ยเอ้ยไม่ ไม่ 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 เฮ้ย เจอคนคือเลยครับ คุณไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่ต่อยแม่งเออ เออ เจ็บนะโอ้ย เจ็บ คุณไม่เชื่อผมเองนะครับ คุณจะต้องถูกถูกฉีดวัคซีน ไม่แกจะอะไรฉัน ไม่ ไม่ เออ เอออาเจ็บ เจ็บอาอาอา เฮ้ยพวกเรามามาดูซิว่ามันจะเกิดปฏิกิริยายังไง ตัดตัดฉาก โอ้ย เฮ้ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยปล่อยกูออกปล่อยกูออกไป ปล่อยกู ปล่อยกู ผมไม่สา สามารถปล่อยคุณได้เพราะเพราะว่าคุณ ขัดขืนผมเอง เฮ้ยแต่ปล่อยกูนะเว้ยกูจะออกไปหาพ่อแม่ ตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วเพราะตอนนี้พวกเราฆ่าพ่อแม่คุณแล้ว ไม่ โอเคได้ได้เวลาทดสอบแล้วเฮ้ยปล่อยกูปล่อยกูมึงจะทดสอบอะไรกูอีกเฮ้ยปล่อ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 ยนะปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยเอ้ยเอ้ย เออหมดแรง ไม่ยอมหรอกเว้ย ใครบ้าไม่จะให้มึงทดลองอะไอเด็กเวรไอสัตว์ ไอไอขี้ คุณขัดขืนผมไม่ได้หรอกครับไออะไรอีกมึงจะทดสอบอะไร อะไรกูอีก เฮ้ยนั่นมันดาบนี่วะ เฮ้ยมึงจะอะไรกูมึงจะทดสอบอะไรกู คุณอยู่นิ่งๆกับผมนะครับ ผมจะทำการทดสอบคุณไม่เจ็บหรอกครับเฮ้ยเฮ้ยไม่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  กำแพงเปิดแล้ว yes yes เออ เฮ้ยฉันควบคุมดาบได้ แน่ เขาเริ่มมีปิ คุณมีปฏิกิริยาใช่ไหมครับ มีหาพ่อมึงดิ มึงเอากูมาเหรอ เฮ้ยปาไม่โดนดิ เออ เอ้ยต่อยนี่ไม่พังอีก เออ ตอนนี้ฉันเหมือนมีพลัง เออทำไมมันรู้สึกเจ็บแบบนี้ เออ เออ เออไม่ไหวแล้ว เออ เออ ฮ่าเป็นไง ขอไปยัง โอ้ย สำเร็จ สำเร็จมาก ไม่คิดว่ามันจะสำเร็จขนาดนี้ จะเป็นลม หมดหมดสติแล้วไงไอ้เหี้ย ดีพวกเรามียามียาฟื้นฟูอยู่ เข้าโฆษณาก่อน ฉันไม่ยอมตายหรอกเว้ย เออ ฮะ ใจดีก็มาฆ่าฉันดิไอไอตัวฮา ฮะ แกคิดว่าจะหยุดฉันได้งั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ถีบแม่ม ถีบ เออ ไอ้นี่มันแข็งแกร่งจริงๆ ออกไป อ่า กูจะตายโอ๊ย อ่า ไม่ไม่ทำไมฉันรู้สึกจะสลายตัว ไม่ ไม่ ไม่อย่า ไม่ ฉันจะไม่ยอมตายขาด ไม่ทำไมตัวฉันเหมือนจะสลายเลยเนี่ย อย่า อย่านะ ฉันไม่อยากตัวสลาย เดี๋ยวแกก็ตัวสลายเองแหละไม่ โอ้ย จบเรื่องสักที โอ้ย ฉันว่าฉันคงต้อง ฉันคงต้องไปหาประสบการณ์ใหม่แหละ ไปละ จบบริบูรณ์